ครับ
ข้าวไม่มีอะไรนะ
ต้มเลือดหมูครับต้มเลือดหมู
ข้าวไม่มีอะไรมีไหม
เปล่าพี่เขาเปล่า
ข้าวเปล่านะ
ต้มเลือดหมูข้าวมันนะ ข้าวมันครับ
เห็นป่ะ ก็บอกแล้วว่าข้าวไม่มีอะไรเขาข้าวมัน ครับ ไม่รู้เรื่องเรื่อง ดูนะครับบักเก่งเขาจะกิน
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
ข้าวมันข้าวมัน
ข้าวมัน
ใช่
ดูวิธีการปรุงนะครับจะมีถั่วแล้วก็มีน้ำส้มมีพริกมีน้ำตาล
ใช่ผมปรุงนะ
ครับ
ผมปรุง
เอ้าทำไมปรุงใส่นั่นนะ
แต่ปรุ งใส่นี่ไง
<laughs> ปรุงแปลกจังวะ
ผมชอบปรุงแบบนี้ เราปรุงข้าวนะครับเราไม่ปรุงไอ้นี่เราไม่ปรุงไอ้นี่
ครับ อันนี้คือน้ำปลา
แล้วก็ใส่น้ำปลา ใช่
ตาฉลาม
อยากเห็นหน้าคนพูดไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เขารอเราเอาการเลยนะ
โอ้ยพูดอย่างนี้เอาไปอีกร้อยดิ
ข้าวมันแล้วก็ปรุงด้วยพริกป่นแล้วก็น้ำปลา สำนีก็แซ่บแซ่บ
หลาย
แซ่บจนว่าเทวดาอยากกินน้ำหมดแหละ
คนบ่ต้องกินให้เทวดากิน่
ใช คุณว่ามันจะอร่อยไหม ฮะ
หืม
คุณว่ามันจะอร่อยไหม
อร่อยดิ
ลองมาชิมไหม ไม่กล้าเด็
นี่ผม ก็อาศัยเขาอยู่นะตอนนี้
ผมก็ชอบ
เป็นคนจ้าง
มันเข้ามานะเนี่ย เขาก็รู้นะเนี่ย
ใคร
เอา
นี่เนี่ยชาเขียวมีแล้ว
เสียง เสียงมันเข้านะ
ไม่เป็นเอ้าเป็นรายกลุ่มอ่ะ
วิดีโอเด็
ไม่เป็นไร
เอาละ โอ้ยสัน โอ้ยสันเอาไหม
อันนี้ข้าวมันไก่เด้
กระเพาะกระเพาะ
อ
กระเพาะ
อันนี้น้ำชุบ
นี่กระเพาะกระเพาะ
ใครอยากกินก็ตามมาเด้อ ข้าวไม่พอเบิ้ลได้ยกเว้นไก่ แม่งสุขุมวิท คนถิ่นหลายฝรั่งหลายรอบแล้ว
เหรอ
ชอบยกเลิก เมื่อวาน สามเจ้า เราไม่รู้ว่าคือสุขุมวิทแต่เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้แต่ พอเราถามว่าอยู่ช่วงไหนครับยกเลิก ผมถึงไม่ค่อยเช้าเช้าเย็นๆไม่ค่อยอยากไปไงถ้าไปแบบบางกะปิไป อย่าง เมื่อเช้าก็ ไปไหนวะ เพลินจิต
อืม
148 บาท แล้วก็ไหลไปพญาไทฝรั่งไปพญาไทก็ถามโรงแรม แม่งเราก็ไม่รู้จักโรงแรม
โรงแรมอะไร
อยู่ตรงนั้นอ่ะ เขาบอกว่าคุณอยู่ไหน เออมันจะขึ้นของเขาว่าฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่เราก็มาตาม GPS ไง
แล้วเธอแล้วอยู่ไหนอ่ะ
หืม
เธอแล้วอยู่ไหน
คือ
ฉันอยู่นี่เธออยู่ไหน
เออว่ะ
ดูไหม ไม่รู้ ดีมาก
เออไม่รู้ไปไหนอ๋อไปญี่ปุ่น
เหรอ
อืม เห็นแล้ว
เธอแล้วอยู่ญี่ปุ่นเหรอ
เธออยู่ญี่ปุ่น กำลังนำส้มตำอยู่
อ่ะ ห่อนห่อนห่อน ไม่สั่นเลยวะ
เมื่อวานลูกครึ่งฝรั่งเศส ผมรับเขาลงลาดพร้าวอ่ะ
อืม
เขาบอกชอบผม ไฮไลท์แบบเนี้ย พ่อมันเป็นเชฟอยู่โรงแรม
เดี๋ยว
โรงแรมอะไรวะ เนี่ยมันถ่ายให้ดูเนี่ยพ่อมันทำโรงแรมเป็นเชฟเงินเดือนแสนกว่า เป็นฝรั่งเศส
อินเตอร์คอนติเนนทัล
เออมันบอกอยู่ตรงอะไรวะ
เขามาแลกไลน์มา
หืมเนี่ยมันขอไลน์ผม
เผื่อคุณได้ไปเป็น
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
เชฟ อืมสุดยอด
ว่าจะถ่ายรูปข้าวให้มันมันบอก แต่มันพูดไทยได้ไง
นะ
บอกมีไลน์ไหม จะได้คุยกัน ผมบอกสอนภาษาอังกฤษให้หน่อยมันบอกโอเคได้เลย
เดี๋ยว
อืม
คุณจะ go inter เหรอ
พ่อมันฝรั่งเศสแม่มันอ่ะคนไทย แม่มันขาย ครีมพวกอะไรออนไลน์